เป็นงานอีเวนท์ที่แบบดีงามมากปายยังกับนางแบบอะทุกคน จริงนะ ที่คุณน้ำหวานบอกว่า บุ๋มคิดว่าน้องน่าจะได้เดินแบบปีหน้านะ จากที่ฟังคุณน้ำหวานพูดดูลาบูกี้สิให้ปายอุ้มได้ง่ายๆมากทุกคน คุณน้ำหวานเขายังอึ้งกับลูกเขาเลยว่า เอ้ยทำไมอะไรขนาดนี้ทำไมลาบูกี้ยอม ทั้งๆที่นานๆทีเจอกันด้วยนะ เด็กบางคนเขาจะไม่ให้แตะตัวเขาเลยแม้กระทั่งจับมือเขายังไม่ให้จับเลยนะ เด็กบางคน นี่อ่ะทั้งซบทั้งอะไรเลย ตอนเจอกันแรกๆยังโผล่เข้าหาพี่ปายเลย เด็กอะไรก็ไม่รู้น่ารักจริงๆ น่ารักมากแล้วปายสวยมาก เท่มากทุกคนแบบใส่สร้อยอ่ะ คือนับวันคุณเข้าวงการมาเรื่อยๆ คุณยิ่งสวยยิ่งออร่าค่ะ คุณไม่แมนเลยค่ะตอนนี้คือแบบพุ่งมากค่ะออร่า ไม่มีความแมน แมนตรงไหนก่อนไม่มี แค่เป็นผู้หญิงผมสั้นที่สวยเท่ อืม เอาสิ น่ารักจริงๆทุกคน เขาไปงานอีเวนต์ด้วยกันกับน้องชายเขาวันนี้ งานอีเวนต์ระดับไฮโซด้วยค่ะ เครื่องเพชร โอ้ยแม่เจ้าลูกฉัน พัฒนา น่ารักอ่ะทุกคน หลงเขาแล้วหนึ่ง หลงสองพี่น้องนี้
เอาจริงปะหล่อชิบหาย หล่อแบบพระเจ้า พระเจ้า มองไปก็ได้แต่แบบหล่อคำเดียวคือแม่งโคตรหล่อ
เราเริ่มเลยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วบอกว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นในเมืองไทยมากๆและในแบบว่า Southeast Asia เนี่ยจริงๆแล้วสิงคโปร์เนี่ยเราเนาะแต่ปรากฏว่าในตั้งแต่หลายปีมาเนี่ยเราชิงดังกับทางสิงคโปร์หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยของ exhibition ก็เลยได้มาที่เมืองไทย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยเวลาที่เอา heritage มาเนี่ย ราคา insurance จะสูงมากกว่าชิ้นปกติ เพราะแต่ละชิ้นเนี่ยเวลาที่เราเอาไปใช้ เขาบอกแล้วว่าถ้านายเขาบอกแล้วว่า
คนหล่อ ดาราชายท่านหนึ่ง กิกกี้ครับ ป๊าป๊า ป๊าป๊า ไม่ง่วงเหรอลูกวันเนี้ย ไป เก่งจัง ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ต้องขอบคุณทุกคนเรียบร้อยที่มาวันนี้โดยเฉพาะบอกว่าน้องน้ำหวานชวนน้องไปไปมาได้ นะคะอ่ะน้องมากเลยนะคะ คิวทองมาก คิวทองรู้คิวทองอย่างน้อยแบบว่าใส่บูลการีเราจะได้รู้สึกว่าเออเราเป็นส่วนหนึ่งของบูลการีได้ยังไงบ้างเวลาที่ไปโรมอย่างเงี้ยเขาแบบเฮ้ยบูลการีหลอนต้องหลอน ก้าวไปถึงปั๊บเฮ้ยอันนี้ก็ดีไซน์เราดีไซน์เราดีไซน์เราที่สวยงามเลยนะคะตรงนี้เนาะนะคะอ่ะน้องพิมพ์ที่
โดยเริ่มต้นนะคะแต่ละชิ้นในห้องนี้เราจะแบ่งเป็นทั้งหมดแปด chapter ค่ะ โดยแต่ละ chapter ก็จะเป็นเหมือนเป็นชื่อเล่นของกรุงโรมค่ะแปด chapter ก็จะมีทั้งหมด สิบสี่ ชิ้นค่ะ เริ่มจากชิ้นนี้ก็ได้ค่ะ ชิ้นนี้จะเป็น evening bag ค่ะ เราเรียกว่า Caput Mundi ค่ะ ชิ้นนี้เราจะหล่อจากทองคำค่ะ แล้วก็ลงยาด้วยเทคนิค enamel ค่ะ แล้วก็จะมีการประดับเพชรตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็นลวดลายของธงชาติอเมริกันค่ะ แล้วก็จะปุ่มเปิดค่ะจะเป็น sapphire ค่ะคำว่า Caput แปลว่า head ส่วน Mundi แปลว่า the world ค่ะ Caput Mundi พอรวมกันก็แปลว่า head of the world ซึ่งก็เหมือนกรุงโรมค่ะ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆได้เลยนะคะ
เขาเข้ามาดูใกล้ๆได้ เพราะว่ามานี่เสร็จไปต่ออเมริกานะเราได้อะไรได้เห็นก่อนอเมริกาใช่ป่ะเออ
เป็นกัปตันอเมริกานะฮะ
กัปตันชาอันโหดู
อันนี้เราเราทำขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวันชาติอเมริกันค่ะ ใช่ แล้วก็มันก็เปลี่ยนความหมายเหมือนกับโรมว่าโรมในสมัยนั้นเนี่ยก็คือเป็นผู้นำของโลกค่ะเลยได้ชื่อว่า Caput Mundi ค่ะ เหมือนกับว่าอาบูการีอะค่ะ เราเหมือนออกจาก safe zone เนาะจากโรมเราก็มาเปิดสาขาต่อไปก็คือที่นิวยอร์กค่ะท่านเนี้ยชื่อว่าคุณนิโคล่าบูการีค่ะ ก็คือเป็นทายาทของแบรนด์บูการีนี่แหละค่ะ อันนี้รูปเขาก็คือถ่ายที่โต๊ะทำงานที่นิวยอร์กค่ะ จะเห็นว่าคอลเลกชันตรงเนี้ยจะมีการใช้เหรียญเป็นองค์ประกอบของ
มางานค่ะพี่ อยู่พารากอนค่ะตอนนี้ค่ะ พี่เอ๋ย